มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงอ่อมขี้เหล็กมื้อนี้ อ่อมขี้เหล็กหรือว่าแกงขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่หนังพี่น้อง แล้วก็มีผักสะอมหรือว่าผักขาพี่น้อง หัวต้นหอมนำเนาะนี่ผักขี้เหล็ก ต้มแล้วเรียบร้อยพี่น้องขมแหน่จักหน่อยอยู่ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายแต่ ตอนที่ว่า มีเครื่องนะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะแล้วก็มีข้าวเบื่อนำพี่น้องอยู่ในโคกพุ่น กินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดแซ่บๆเบิ่งจักบาทกินผู้เดียวอีกเด้อมื้อนี้พี่น้อง เอา อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเนี่ย แต่หัวค่ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแซ่บๆเบิ่งจักบาท ฮะ ไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ บ่าวลาวสีนูอินดี้พี่น้อง มามื้อนี้ แกงขี้เหล็กพี่น้องอ่อมขี้เหล็กพี่น้อง เอ้ เฮ็ดกินเองนี่แหละพี่น้อง อันนี้น้ำพริกแมงดา มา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 พี่น้องมา ได้เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำพี่น้อง อืม เครื่องใส่กับให้เบิ่งต้นคลิปนะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคัก ขมดำๆจักหน่อยพี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง อืม ออกมาจากไฟใหม่ๆร้อนๆเลย ข้าวก็เหนียวติดมือเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขายของกินของอยากโลด ซื้อขี้เหล็กมาหนังยี่สิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ผักกะแยงเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักข่าผักข่ากับต้นต้นหอมหัวต้นหอมพี่น้อง หอมนะ มันไปใส่ผักกะแยงนำใส่ผักข่านำมันตัดกันพี่น้อง มันใส่ผักกะแยงต้องบ่ใส่ผักข่าเนาะ ใส่ผักข่าต้องบ่ใส่ผักกะแยง โอ้ลูกโดด เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมก็ดี อื้อ ฮ้อนเผ็ดพี่น้องเอ้ยบัด เจอลูกโดดเข้าไปสองหน่วย ฮ้อนก็ฮ้อนแซ่บก็แซ่บพี่น้อง เขาคือมันเหนียวคักอะ เขาติดมือมันเด็กน้อยเด่นดินเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงเผ็ดเทิงร้อนเทิงแซ่บด้วยกันโอ้ย พี่น้องเขามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นก็ดีเนาะ คนน่ะติดตาม ติดตามฟรีพี่น้อง อืมหนังอ่อนคักนุ่มคักหนัง สุดเต็มบวงเลยพี่น้องเต็มซอสเลย ผักขาพี่น้อง โอ้หากินลูกโดดอะพี่น้องเอ้ยเผ็ดน่ะ เผ็ดบ่เผ็ดปานใดดอกมันซดร้อนเข้าไปพี่น้อง น้ำตาแตกยาวๆเลย เข้าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อือ ก็มันจะทำพี่น้อง เทิงอิ่มเทิงข้าวเบิดพี่น้อง อืม หัวหอมหนังพี่น้อง อืม คลิปนี้จบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมากินอีกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่